สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายซุผู้ซุคน มื้อนี้ก็สิมาพากย์เป็นภาษาอีสานเด้อจ้า ก็คิดอยู่ว่าสิแบบเว้าเป็นภาษาอีสานหรือเปล่า เพราะว่าบางคนก็อาจจะยังบ่ชินเด้อจ้ะ นี่ก็จะพามาดูในสวน มื้อนี้แม่สิพามาตัดอ้อยจ้ะ แต่จำบ่ได้แล้วว่าอ้อยพันธุ์อิหยัง
ต้นนี้ก็เสียดายมัน เอาต้นขึ้น
ใจหนึ่งก็อยากตัดให้ลูกกิน อีกใจหนึ่งก็เสียดายนะจ๊ะ
ตัดโลดต้นใดก็ได้ดอก
เสียดายมันจัง
เออตัดโลด
เบิ่งแหน่ ป๊าด
อื้อหือ
อันบักใหญ่พู้นน่ะ ตอนแรกก็คิดว่ามันจะบ่หวานเด้อจ้ะ นี่
เอาไปเฮ็ดหน่วย
ยายยายก็คือ
เอาปลายมันไป
ตัดมาแล้วก็เสียดายพร้อมตัดไปพร้อม
ใส่น้ำ
จ่มพร้อม เลาก็ว่าเลาสิ อั่น เอาไปไว้ปักชำรอบถัดไป บ่รู้ว่าเขาเอิ้นกันขยาย
เพี้ยท่วมหัวเย็น
โอ๊ย
พันธุ์ว่าอิหยัง
มือพู้นน่ะ
นี่
พู้นน่ะท่วมหัวยายหลองพู้นน่ะท่วมหัวเย็นมือพู้นน่ะ
เดี๋ยวลองตัดกินเบิ่ง ลองเอาสับมากิน
อันนี้ก็สิให้ยายยายปอกให้ชิมเด้อจ้ะ
โอ้มันสิปอกจั่งใดได้อีนี่
มันหวานมากเลยนะ
แม่งพาปอกติ
อ้าว ก็แม่ยืนอยู่นี่
มีดก็อันน้อยน้อย
อันนี้อ้อยหีบเด้อนี่อ้อยอ้อย อันหีบเอาน้ำไปขายเด้อนี่อ้อยสั่งซื้อมาแต่อิหยังล่ะในเน็ตพู้นเดะนี่พ่อใหญ่มิตรสั่งซื้อมาแต่ในเน็ตพู้นเดะนี่อ้อยอ้อยขายอั่นน้ำแหมคั้นน้ำแหมเนี่ยอ้อยคั้นน้ำเดะนี่อืม
นี่ก็สิซิมเบิ่ง
โอ้แข็ง
มีน้ำบ่ล่ะ
อือ
หวานบ่
<laughs>
<laughs> เอาขอมันออกก่อน
เวลาอยู่กับแม่ก็สิประมาณนี้เด้อจ้ะ
มา
อั่น ยายยายเลาเป็นคนอารมณ์ดี
เดี๋ยว
หรือจั่งหนึ่งก็คือคนบ้านี่ล่ะ
เดี๋ยว
เกี่ยว
โทร โทรรถโรงพยาบาลก่อน หวานบ่
บัดซิมไปซิมมาก็คือจั่งสิเบิดแล้วเดะ
เดี๋ยวเอามาเบิ่ง
เสียกากมัน
ปานนั้นว่าปอกให้หลานชิม
ก็หวานล่ะเนาะ
ให้ลูกให้หลานชิม
อ้อยหีบแหมเดี๋ยวปอกดีดี
ปอกให้ได้กินจะเบิดอยู่แล้ว
<laughs>
เนี่ยนะเครื่องปอก
อืมอืม
ปอก เนื้อบ่เหลือแล้วปอกจั่งใด <chuckles>
ปอกไปปอกมาก็คือสิเบิดอีหลีนั่นล่ะท่านผู้ชม
อือ บัดปอกไปปอกมาคือเหลือส่ำนี้ <chuckles> ฮึ เอ้า <chuckles> เอ้า
กินเบิด
เอ้า คือเหลือเท่านี้ เอ้า <chuckles> คือเป็นจั่งซี้
ก็คือเอาแบบว่าเสียงสิ้นหวังมากเลย
เจ้านี่ไปจิ้มไว้อัน ไว้น้ำไว้จะไปปลูก
ต่อไปเลาก็สิเอาตรงยอดมันนะจ๊ะไป
สั่งมาร้อยหนึ่งพุ่นเดะนี่สั่งในเน็ตมานี่
แช่ไว้ในน้ำ
ร้อยหนึ่งสองร้อยพุ่นเดะเขาจั่งส่งมาให้
แต่บ่รู้ว่าเลาสิเอาไปปลูกจั่งใดต่อ
ซื้อห้าสิบบาทยี่สิบบาทก็บ่ขายนี่ ซื้อมาตั้งสองร้อยส่งมาซื้อถูกถูกเขาก็บ่ขาย
นี่ก็จะเป็นหน่วยบักเขียบเด้อจ้ะ
แม่บักเขียบ
แม่บอกว่ามันยังเก็บบ่ได้เพราะว่าตามันบ่ทันได้ตี
บ่รู้อะเบิ่งบ่เป็นอะ
ก็บ่รู้คือกันว่าต้องเป็นแบบใดถึงจะเก็บได้
อิหยังเนี่ย เอ๊อะ
เพี้ยพู้นน่ะพู้นน่ะ
อันนี้เป็นกระต่ายที่พ่อเลี้ยงไว้เด้อจ้ะ
ตายภูพาน
ป๊าด ตัวใหญ่แท้ตัวนี้
ตาตายายยายก็ต้องเฝ้าทุกมื้อ
ออกลูกใหญ่ดำดำ
เพราะว่าย้านงูเหลือมมากิน
น้อยน้อยอันผู้นั้นมันงามมันใหญ่อันนี้น้อยๆอยู่
อันนี้เป็นลูกน้อยที่มันเพิ่งออกมาเด้อจ้ะ เป็นตารักเป็นตารัก
พู้นแม่ขาวขาวน่ะงาม
ตัวใหญ่ก็ตัวใหญ่ใหญ่
มันโดดดองดอง
ตัวส่ำแมวนี่ล่ะจ้ะ
โดดจั่งใดนะ
เบิ่งดิ
ดองดอง
คือแมวเลย
ตายภูพานแต่มันบักละมุด
บัดย่างสำรวจไปเรื่อยเรื่อยก็เจอฮอดบักละมุด
กินพอกำปั้นนี่
คุณผู้ชมเบิ่งแหน่
โอ๊ย โอ๊ย
ทางก็ลำบาก
<laughs> เฮ็ดนี่แหม เฮ็ดทางก็ลำบากลำบาก
อั่น คาแต่ฝอยกัน คาแต่เฮ็ด YouTube กัน จั่งใดจั่งหลานบ่ทันได้นอน แล่นออกมาหา
คือบ่ว่าอยู่ว่ามันบ่ทันได้นอน
ดีบ่แล่นออกไปหน้าบ้านเด้อจ้ะ
โอ้ ยายก็นึกว่านอนแล้ว ยายก็มัวแต่มาทำ YouTube
อันนี้จะเป็นมดแดง แม่บอกว่าให้อาหารมันทุกมื้อ เบิ่งแหน่ ออกไข่มาพอให้ได้กิน มีตั้งสองสามรังพู้นเด้อจ้ะ บักมี่ก็เต็มต้นอยู่ แต่บ่ทันได้ใหญ่ มีหน่วยที่ว่าตกมาแล้วก็กินบ่ทัน เน่าถิ้มจ้ะ ส่วนอันนี้ก็เลาก็สิเอามาไว้ปลูกต่อ นี่ มีหลายต้นเลย แล้วก็ต้นบักใหญ่พร้อม
แม่มีรังนกพร้อม
มีฮอดรังนกท่านผู้ชม
รังนกมาแต่ไสนี่ นกอิหยังนี่
มีทุกอย่างอีหลี
อิหยังนกกระจอก
บักม่วงก็ออกดอก
บริเวณบ้านก็รั้วรอบขอบชิดเด้อจ้ะ
บ่อน้ำบ่อน้ำไม่ใช่หน่อง
มีกล้องวงจรปิด
บ่อน้ำนี่บ่แห้งบ่หยังมีตลอดปีตลอดชาติ
มีฮอดรั้วไฟฟ้า ป้องกันอันตรายต่างต่างนานา
ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มยิ้ม ยิ้มอม
อันนี้แม่ก็สิมาปอกอ้อยให้เลาชิมเด้อจ้ะ
ยิ้ม ยิ้มอายิ้ม ยิ้ม ยิ้มยิ้มยิ้ม
มันบ่ให้ถ่ายเจ้าแล้วแม่
ยิ้มแม่ยิ้ม
อืมอืม
ยิ้ม
โอ๊ย สิถ่ายยายวะ
ยิ้ม
เออไทยเขาโหลด
ไปยืนกับยายไป ไปยืนข้างยายไป ไปยืนกับยายไป เดี๋ยวถ่ายให้ เออเออไปยืนข้างยาย
อย่ามายืนใกล้มีดกูหลาย
<laughs>
นี่นะข้าวเออน้ำมนต์ยิ้มยิ้ม
เออยิ้ม
ยกมือสองนิ้ว
เออเออเต้นเต้น ร้องเพลง Baby Shark เลย Baby Shark จืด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 อ่ะร้องเร็วร้องด้วยร้องด้วย
เห็นในดอกก็ได้
ถ่ายยาย ควันก็พอควัน
Baby do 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 Baby shark do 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 do
น่าน่าเห็นบ่
Baby shark do do do
โอ้ คือคักเนาะ
Baby shark
น่าเห็นบ่
Mommy shark do do do
น่าเห็นบ่
Mommy shark do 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 do
น่า
Mommy shark do do do
น่า
Mommy shark
โอ้
Daddy shark do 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 Daddy shark do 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 Daddy shark do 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 Daddy shark
เฮ้ย โอ้
Ma shark do do do
มันคือฮ้องดังแท้ล่ะ
Baby
โอ้ ตายล้มล้ม
Baby shark do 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 Baby shark do do do
ปอกแค่เครื่องเดียวเนาะเอาข้าวจับไว้
Baby shark do do do
หลาน ใหญ่ก็มึนมึน
B.
ปอดเครื่องนี้
วัยกำลังเรียนรู้ กำลังกล้าแสดงออก
เครื่องนี้เอาไว้ปอกมือลุ้น
อันนี้มันหวานคักอีหลีเด้อค่ะท่านผู้ชม
ไปกินมือลุ้น ถือไว้
นั่งกินผู้เดียวจนบ่เบิดว่ะ แซ่บคัก
เอามาสิเปลี่ยนดิน
อันนี้เดี๋ยวยายปอกอีกกัน ปอกที่นี่
คลิปก็จะจบประมาณนี้เลยเด้อจ้า ถ้าผู้ใดมักให้เว้าภาษาอีสานอีกก็คอมเมนต์มาได้เด้อจ้า ฝากกดไลก์กดติดตามช่องแหน่เด้อ มาได้ครึ่งทางแล้ว เทิงใน TikTok YouTube แล้วก็ Facebook เด้อจ้า
S
ฝากช่องทางการติดต่อทุกช่องทางเลย
เออ ยิ้มอยู่นี่แหละยิ้มอยู่นี่แหละ
จะได้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเล็กเล็กน้อยน้อย
ยิ้มเนี่ย
ส่งของดีเนาะบัด
ยิ้มเนี่ยมี
เออ ยิ้มแล้ว
ยิ้ม
จะทายยาย
ยิ้ม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ